กราบเรียน พระอาจารย์ ลูกมีตัณหา อยากกินอาหาร พอไม่ตามใจตัณหา คือความอยากกินอาหาร อ๋อ ตัณหาคือความอยากกินอาหารพอไม่ตามใจตัณหาคือความอยากกินอาหาร ก็ถูกบีบคั้นให้ทรมานใจ พอลูกตามใจ ความอยากกินอาหารก็ทำให้รายจ่ายเพิ่มขึ้นอ้วนขึ้น ทำให้มีเงินเก็บน้อยลง คำถามคือ ลูกจะรับมือกับการโดนบีบคั้นให้ทรมานใจ เมื่อไม่ตามใจตัณหาของความอยากกินอาหารอย่างไรดีครับ <laughs> อันนี้ต้องใช้ โยนิโสมนสิการ ข้อหนึ่งนะ มันเป็นวิธีคิดสำหรับ การบริโภคใช้สอย ปัจจัยทั้งสี่ อาหารนี่ก็เป็นหนึ่งในปัจจัยสี่อย่างปัจจัยสี่ก็คืออาหาร เครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยและยารักษาโรคนะ อาหารเนี่ยก็เป็น ปัจจัยจำเป็น เกิดเป็นมนุษย์ก็ต้องกินอาหาร อาหารเป็นคำข้าว นี้ต้อง ก็ต้องพิจารณา บริโภคอาหารนั้น แบบ สกัดหรือบรรเทาตัณหา คือขัดเกลากิเลสไปด้วย อาหารก็บริโภคได้นะไม่ได้ห้ามไม่ได้ห้ามว่าอย่าบริโภค แต่ว่าบริโภคแล้ว ไม่ให้ ตัณหานั้นครอบงำ จิตใจ วิธี อย่างนี้พระพุทธเจ้าสอน พระภิกษุด้วยนะครับ การบริโภคปัจจัยทั้งสี่นะรวมทั้งอุปกรณ์อำนวยความสะดวกทุกๆอย่างเลยนะ เรามีหลักการอยู่ว่า เราจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งสิ่งนั้นเนี่ย เพราะว่าเรามีความต้องการและเห็นว่าสิ่งนั้น สนองความต้องการของเราได้ คือช่วยอำนวยความสะดวก อันไหนสามารถสนองความต้องการได้สิ่งนั้นก็มีคุณค่า ให้ดูที่คุณค่า อาหารคุณค่าของอาหารคืออะไร ก็ดูคุณค่าแท้ๆของมันก่อน คุณค่าของอาหารก็คือ ทำให้ ร่างกายดำรงอยู่ได้ ทำให้ร่างกายเจริญเติบโต แล้วก็ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ คุณค่าของอาหาร อย่างเช่นว่าในในบท พิจารณาอาหารของพระนะฮะ ท่านให้พิจารณา แบบโยนิโสมนสิการโยนิโสมนสิการก็เป็นว่า โดยแยบคาย แยบคายนี่ก็ เราอาจจะ แปลไม่ค่อยออกแปลไทยเป็นไทยอีกที คือคิดให้มัน ถูกถูกวิธีถูกเรื่องเข้าท่า ไม่ใช่คิดแล้วกลายเป็นสนองตัณหา คิดแล้วมีเหตุมีผล คิดแล้วเรากุศลขึ้นมานะ นั่นก็คือพิจารณาว่า เราไม่ได้กินเพื่อสนุกสนานไม่ใช่เพื่อมัวเมา ไม่ใช่ไม่ใช่เพื่ออวดให้โก้ หรู หรือว่า เสริมมานะ ไปเทียบเขาเทียบเรา แต่เพียงเพื่อให้กายนี้ดำรงอยู่ได้นะ เพียงเพื่อให้มีชีวิตอยู่รอด เพื่อให้ทุกขเวทนาทุกขเวทนาเก่า คือความหิวเนี่ยหายไปแล้วก็ ไม่มีทุกขเวทนาใหม่เกิดขึ้นด้วยคือ ถ้ากินไม่ ไม่ประมาณนะ ก็อาจจะกินมากเกินไปจนอึดอัดแล้วก็อาจจะอ้วน <laughs> อย่างที่ว่ามาแล้วก็ กินมากก็ต้องจ่ายมากใช่ไหม ไม่ใช่จ่ายเฉพาะค่ากินนะจ่ายค่ายาอีก <laughs> เพื่อ สำหรับพระเนี่ยเพื่ออนุเคราะห์แก่การประพฤติพรหมจรรย์ หมายความว่า พระมาบวชแล้วก็เพื่อประพฤติพรหมจรรย์ เพื่อ มีความเป็นอยู่ที่ประเสริฐก็คือมีศีลมีธรรมมีศีลและเพื่อปฏิบัติธรรม ของโยมก็เหมือนกันนะ ก็เพื่อให้มีชีวิตอยู่รอดแล้วให้ชีวิตนั้นดีงามด้วย ชีวิตดีงามก็คือมีชีวิตไว้เพื่อรักษาศีลแล้วก็ทำประโยชน์ให้กับผู้อื่นให้ทานแล้วก็ ทำงานให้เป็นประโยชน์กับสังคม หรือเป็นประโยชน์กับครอบครัว หรือถ้าดีกว่านั้นเลยก็คือว่าเอาตัวเองเนี่ย ทำงาน ให้กับคนอื่นด้วยทำงานให้กับตัวเองด้วยทำงานให้กับตัวเองคือ มาศึกษาคำสอนของของพระพุทธเจ้าและเอามาฝึกประพฤติปฏิบัติให้เกิดความเข้าใจ ให้มีศีลมีสมาธิมีปัญญาเกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ก็คิดว่าการ มีชีวิตอยู่รอดก็ต้องจำเป็นต้องมีอาหารนั่นแหละนะ ชีวิตของเราก็จะได้ดำเนินไป โดยมีอาหารนั่นแหละมา เป็นปัจจัยในการเกื้อหนุนให้ชีวิตดำรงอยู่และชีวิตที่บริโภคปัจจัยคืออาหารอันนี้ แบบนี้ก็จะเป็นชีวิตที่ไม่มีโทษแล้วก็ ความเป็นอยู่ก็จะมีความสุขนี่เป็นวิธีพิจารณา ในการบริโภคอาหาร พระภิกษุท่านพิจารณาอย่างนี้โดยที่พระพุทธเจ้าสอนเอาไว้ก็ โยมก็เอาไปใช้ได้นะ ของโยมไม่ได้ประพฤติพรหมจรรย์แบบพระแต่ก็ ใช้วิธีมีความเป็นอยู่ดีงาม มีชีวิตไปเพื่อมีความเป็นอยู่ดีงามนี่คือคุณค่าแท้ๆของอาหาร ถ้าคุณค่าเทียมก็คือที่ว่าจะไป มัวเมาก็คือหลง หลงรูปร่างของ อาหารสีสันอาหาร หลง ยี่ห้อหลงร้าน <laughs> หลงร้านเนี่ยในในแง่ที่ว่าตกแต่งหรูหรา ต้องไปเช็คอินต้องไปถ่ายรูปอะไรเนี่ย บางทีก็ ค่าตกแต่งเขาก็แพงก็ต้อง คิด บวกไปในค่าอาหารด้วยใช่ไหม ถ้ารู้ ถึงคุณค่าคุณค่าแท้คุณค่าเทียมเราอาจจะเลี่ยงคุณค่าเทียมไม่ได้ จนอยู่ในสังคมก็แต่ คุณค่าแท้ต้องให้ได้มีปริมาณมากๆหน่อย อาจจะดูว่าเออร้านนี้ก็ดูดีบรรยากาศดีประมาณนี้นะ แต่ให้มันดีในลักษณะว่า เราเชื่อมั่นในความสะอาดหรือคุณภาพของอาหารนั่น ก็ยังยังโอเคอยู่นะ ก็คือว่า อย่ามุ่งแต่หรูอย่ามุ่งแต่ เพื่อไป อวดชาวบ้านประมาณนี้นะ หรือว่า อาศัย ความอยาก ก็ต้องดูว่ามันถูกกับ <laughs> ถูกกับธาตุขันธ์ของเราไหม อันนี้เรากินแล้วมัน เรามี ธาตุขันธ์ตอนนี้มีโรคอันนี้อยู่มันไม่เหมาะกับอาหารอันนี้มันแสลงกันอยู่แต่เราอยากกินเงี้ย ถ้าเราจะกินก็ต้องยอมรับนะมันก็ต้องมีผลเสียนะ ใช่ไหมแล้วนี่ก็ ถ้ากินมากไม่ว่าอะไรไม่ดีทั้งนั้นนะกินมากเกินไม่ดีทั้งนั้นไอ้ที่ปริมาณพอดีพอดีนะจึงจะดี นั่นก็คือเป็นเรื่องของการพิจารณาคุณค่าแท้และคุณค่าเทียม คุณค่าที่ คุณค่าเทียมเนี่ยคุณค่าที่ ที่มา มนุษย์ทั้งหลาย มาเพิ่ม มา <laughs> เพิ่ม ทำ แล้วก็ สร้างคุณค่า ต้อง ที่นี่ ต้องสิ่งนี้ ต้องยี่ห้อนี้จึงจะหรูเวลาก็โฆษณากันนะ ของนี้ต้องมีประมาณนี้ความรู้สึกของเราเรารู้สึกว่าต้องมี <laughs> แล้วเราก็ ต้องไปซื้อไปบริโภค อันนี้ก็เรียกว่าถูก ถูก การโฆษณาล่อลวงไป กลายเป็นว่าเราไม่ได้กินอาหารเพื่อร่างกายแต่กินอาหารเพื่อ เพื่อเสริมความภูมิใจก็กลายเป็นกินเพื่อ เพื่อความภูมิใจกินเพื่อหน้าตาครูบาอาจารย์ก็ เคยเปรียบเทียบนะไม่ได้กินเพื่อตัวแต่กินเพื่อหน้า <laughs> นั่งเนี่ยไม่ได้เอานั่งรถเนี่ยไม่ได้เอาก้นนั่งแต่เอาหน้านั่ง <laughs> เอาเอาใบหน้าเนี่ยไปนั่งคือเชิดหน้าชูตาประมาณนี้ หรือนั่งอาหารนั่งร้านอาหารเพื่อจะจะโชว์ โชว์เขา ก็ต้องดูครับ ดูแล้วว่า บริโภคอาหารไม่ได้ ไม่ได้บริโภคไปเพื่อสนองตัณหาแต่มันก็ต้องกินอยู่แล้ว <coughs> ก็กิน กินอิ่มแล้วก็ ความอยากในอาหารก็น้อยลง แต่ถ้าอิ่มแล้วยังอยากอยู่เรียกว่าตะกะแล้ว <laughs> ก็ต้องพิจารณาตัวเองแล้วอันนี้ อันเนี้ยเป็นตัณหาแล้ว อันนี้แน่นอนก็พิจารณาไปเลย มีสติรู้ทันตัณหานั้นไป อิ่มแล้วยังยังหิวทางเจตทางทางจิตนะ หิวทางจิตก็มีตัณหา พูดภาษาไทยง่ายๆก็ตะกะนั่นเองนะ ก็รู้ทันไปเลย นะ อย่าไปยอมมันฝึกนะชีวิต จะดีงามได้ก็ด้วยการฝึก ฝึกในที่นี้ฝึกคิดนำไปก่อนคิดในแง่ของคุณค่าแท้คุณค่าเทียม คิดในแง่คุณค่าแท้คุณค่าเทียมของ ปัจจัยสี่ที่เราจะต้องไปบริโภคปัจจัยสี่นี่คือ ของจำเป็นสำหรับชีวิตต้องใช้ ก็ต้องพิจารณาทั้งทั้งสี่นั้น แล้วรวมถึงสิ่งอื่นๆที่เราจะไปใช้ที่อาจจะเกินปัจจัยสี่นั้นไป โทรศัพท์รถหรือว่า อุปกรณ์อะไรต่างๆนะที่เราจะใช้เนี่ยก็ดูดูไปตามคุณค่าแท้ๆเราจะได้ไม่หลงถูกตัณหาครอบงำนะ ต่อไป โย